ในวันนี้สมาคมประกันชีวิตไทยก็ได้มีโอกาสที่จะแถลงข่าวถึงผลงานของภาคธุรกิจประกันชีวิตในปีที่ผ่านมานะคะ โดยรวมธุรกิจประกันชีวิตมีเบี้ยรับที่เติบโตในปี 2567 เติบโตถึง 3.23% เทียบกับปีก่อนหน้านั้น มีเบี้ยรับรวมอยู่ 653,000 กว่าล้าน การเติบโตนี้มาจากทั้งเบี้ยใหม่ แล้วก็มาจากทั้งเบี้ยปีต่อที่เติบโตได้ค่อนข้างดี โดยมีเบี้ยใหม่ที่เติบโตอยู่ 3.2% แล้วก็เบี้ยปีต่อก็ 3.2% เช่นกัน ภาพรวมแล้ว penetration ของธุรกิจประกันชีวิตโดยดูจากเบี้ยโดยรวมหารด้วย GDP เนี่ยก็จะอยู่ประมาณ 3.5% ของ GDP ก็ถือว่าเป็นระดับที่เรายังคงความมั่นคงในภาคธุรกิจได้นะคะนี้ถามว่าแล้วเบี้ยประกันชีวิตที่เติบโตเนี่ยเบี้ยส่วนใหญ่เป็นเบี้ยอะไรนะคะเบี้ยส่วนใหญ่ภาคธุรกิจประกันชีวิตก็จะเป็นเบี้ยที่เป็นการสะสมทรัพย์นะคะเป็นการมีความคุ้มครองมีการออมในระยะเวลายาวนะคะแล้วก็เบี้ยที่เติบโตมาอันดับ2ก็คือการประกันสุขภาพและโรคร้ายแรงก็จะเห็นได้ว่าประชาชนมีความสนใจมีความเข้าใจถึงความจำเป็นที่อยากเข้ามาทำประกันสุขภาพนะคะกับภาคธุรกิจประกันชีวิตเพื่อที่ถ้าเกิดเจ็บป่วยขึ้นมาจะได้มีค่ารักษาพยาบาลมีความคุ้มครองได้ประกันชีวิตอีกส่วนหนึ่งที่เป็นสินค้าที่มักจะขายกันก็เป็นการขายประกันตลอดชีพซึ่งก็มีทั้งแบบที่มีความคุ้มครองควบคู่กันกับการขายประกันสุขภาพและโรคร้ายแรงทุกคนคงทราบดีว่าเราซื้อประกันสุขภาพต้องซื้อควบกับกรมธรรม์หลักนะคะส่วนใหญ่ก็จะซื้อตลอดชีพเพื่อที่ว่าเราสามารถที่จะต่อสัญญาประกันสุขภาพที่เป็นส่วนควบนี้เนี่ยไปได้เรื่อยๆจนเราแก่เลย Product อีกอันนึงที่ขายเยอะก็จะมีทางด้านประกันควบคู่กับสินเชื่อสินเชื่อบ้านสินเชื่อรถยนต์ส่วนนี้ปีที่ผ่านมาเติบโตน้อยลงต้องเรียนตรงๆแล้วก็เป็นพวก annuity ค่ะที่เป็นบำนาญเป็นต้นนี่ก็คือสินค้าหลักๆของภาคธุรกิจประกันชีวิตแล้วก็รวมไปถึง Unit Link ปัจจุบันก็มีสัดส่วนอยู่ประมาณสัก 5% โดยรวมเนี่ยเรามีประกันที่เป็นสะสมทรัพย์อยู่ประมาณ 43% เป็นตลอดชีพอยู่ประมาณ 17% เป็นสุขภาพและโรคร้ายแรงอีกประมาณ 16% นะคะเป็น Unit Link อยู่ 5% กว่าแล้วก็ประกันสินเชื่ออยู่ 5% นะคะทำให้เกิดเบี้ยรวมทั้งปีอยู่ที่ประมาณ 653,000 ล้านช่องทางหลักในแง่ของเบี้ยโดยรวมก็ยังเป็นช่องทางตัวแทนอยู่ดีซึ่งช่องทางตัวแทนจะกินสัดส่วนอยู่ประมาณ 53% ช่องทางที่แข็งแกร่งรองลงมาอันดับ2ก็จะเป็นช่องทางธนาคารนะคะซึ่งก็จะกินเบี้ยหลักอยู่ประมาณ 37-38% ได้ ที่เหลือก็เป็นโบรกเกอร์อีก 5% กว่า แล้วก็ช่องทางอื่นๆ ในปีที่ผ่านมาก็ถือว่าภาคธุรกิจประกันชีวิตยังมีความแข็งแกร่งทางการเงินโดยรวมแล้วค่าเฉลี่ยของเงินกองทุนต่อสินทรัพย์เสี่ยงของธุรกิจประกันชีวิตจะอยู่ที่ประมาณ 367% โดยเฉลี่ยนี่คือค่าเฉลี่ยของภาคอุตสาหกรรมก็ถือว่าแข็งแกร่ง เพราะว่ากฎเกณฑ์ของสำนักงานคปภ.กำหนดว่าเราต้องมีขั้นต่ำอยู่ที่ 140% ซึ่งพวกเราส่วนใหญ่ก็จะอยู่ประมาณ 300 กว่าๆกันทั้งนั้น สินทรัพย์รวมของธุรกิจประกันชีวิตก็อยู่ที่เกิน 4 ล้านล้านบาทนะคะในสินทรัพย์รวมส่วนใหญ่เราก็เอาไปลงทุน พอร์ตลงทุนของประกันชีวิตส่วนใหญ่จะอยู่ที่ พวกตราสารหนี้ต่างๆ พันธบัตรรัฐบาลนะคะหุ้นกู้อยู่ที่ 83% เอาไปลงอยู่ในตราสารทุนซึ่งก็คือหุ้นนะคะอยู่ประมาณสัก 10% อีกส่วนหนึ่งก็ไปลงในสินเชื่ออยู่ประมาณ 6% ได้ ก็พอร์ตการลงทุนของภาคธุรกิจทั้งหมดก็จะประมาณนี้นะคะ การสอบช่องทางตัวแทนเนี่ยเป็นช่องทางหลัก เพราะฉะนั้นในปีที่ผ่านมามีผู้สอบผ่านสมาคมประกันชีวิตไทยเนี่ยทั้งหมด 98,800 คน แล้วก็สอบผ่านอยู่ประมาณสักครึ่งหนึ่งคือ 50% ที่เข้ามาเป็นตัวแทน แต่จริงๆยังมีตัวแทนอีกกลุ่มหนึ่งที่ไปสอบผ่าน TII แล้วก็เข้ามาเป็นตัวแทนกับภาคธุรกิจประกันชีวิต ในปีนี้เราคาดว่าการเติบโตของภาคธุรกิจประกันชีวิตโดยเบี้ยรวมน่าจะอยู่ประมาณสัก 2-3% ได้ จากปัจจัยเศรษฐกิจนะคะ ปัจจัยดอกเบี้ยที่มีท่าทางว่าจะลดลงเนี่ยก็เป็นการคาดคะเน เทียบกับ GDP แล้วก็คิดว่า insurance penetration ในปีนี้น่าจะตกอยู่ประมาณ 3.5% ใกล้เคียงกับปีที่ผ่านมา มันมีปัจจัยที่สนับสนุน แล้วก็มีปัจจัยที่ท้าทาย ปัจจัยสำคัญที่สนับสนุนก็ต้องบอกว่า อันที่หนึ่งเราเข้าสู่สังคมผู้สูงวัย ทุกคนเริ่มตระหนักว่าถ้าเราจะมีอายุยืนยาวกว่านี้ เรามีเงินออมเพียงพอหรือเปล่า ถ้าเราจะออมผ่านประกันชีวิต ไม่ว่าจะเป็นควบลงทุน ไม่ว่าจะเป็น annuity ไม่ว่าจะเป็น สะสมทรัพย์ก็ตามเนี่ยเราต้องเริ่มออมตั้งแต่อายุยังน้อย ถึงจะ ใช้เงินไม่เยอะแล้วก็ออมยาว หรือถ้าเราเริ่มออมตอนเราอายุมากขึ้น เราก็ต้องออมก้อนโตขึ้น นะคะหรือเป็น step ขึ้นไปเรื่อยๆ ถึงจะถือว่าเรามีเงินเพียงพอหลังเกษียณเมื่ออายุ 60 เรายังมีเงินใช้จนถึงวันที่เราจากโลกนี้ไป Aging Society ทำให้คนกังวลว่าแล้วเราจะมีเงินที่จะเข้ารักษาตัวในโรงพยาบาลเพียงพอหรือเปล่า แล้วก็ประกอบกับหลังจากโควิดมาทุกคนที่ได้ไปนอนโรงพยาบาลก็เริ่มรู้ว่าค่ารักษาพยาบาลนี่สูงนะเพราะฉะนั้นหลายคนก็เริ่มตระหนักว่าอย่างนั้นฉันจะต้องทำประกันสุขภาพ อันนี้ก็เป็นปัจจัยที่สนับสนุนรวมไปถึงเรื่อง ปัจจุบันภาครัฐก็ยังส่งเสริมเรื่องเบี้ยประกันที่เป็นการออมระยะยาว สามารถหักภาษีได้ ปีหนึ่ง100,000 บาทนะคะก็เป็นการสนับสนุนที่ดี แล้วก็ในนั้นถ้าจะมีเบี้ยประกันสุขภาพอยู่ได้ก็ไม่เกิน 25,000 ก็นำไปหักภาษีได้เช่นกัน ซึ่งคิดว่าวันนี้คนก็ตระหนักถึงความจำเป็นในการทำประกันสุขภาพพอสมควร ภาคธุรกิจประกันชีวิตใช้ดิจิทัลเข้ามาช่วยในการทำงานมาหลายปี วันนี้มันก็มาถึงยุคที่เราเริ่มเรียนรู้แล้วก็ใช้ AI เข้ามาช่วย AI ในการ underwrite พิจารณารับประกัน AI เข้ามาช่วยวิเคราะห์ข้อมูลแล้วก็คาดเดา predict ข้อมูลเข้าไปในอนาคตต่างๆ นานาเป็นต้น สิ่งเหล่านี้ล้วนแล้วแต่มาช่วยเรา แต่ก็เป็นความท้าทาย การใช้ AI ก็อยู่ที่ว่าเราต้องมีวิจารณญาณว่าข้อมูลที่ออกมา หรือที่เขาวิเคราะห์แล้วก็แนะนำให้เนี่ยมันใช่ไม่ใช่ บริษัทต้องมีพิจารณญาณในการใช้ข้อมูลพวกนี้ รวมไปทั้งเรื่องข้อมูลส่วนบุคคล ข้อมูลที่เราไม่ควรจะเอาออกไปสู่ Public นะในการใช้ AI มันจะมีการเอาข้อมูล ยิ่งข้อมูลเยอะ AI ก็ predict อะไรต่ออะไรได้ดีขึ้น และแน่นอนก็มาช่วยในการทำงานทางด้าน operation ถึงแม้จะมีต้นทุนในการพัฒนาพวกนี้เพิ่ม แต่ว่าเราก็หวังว่าในระยะยาวจะช่วยลดค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานของเราได้หากเราเอา AI เข้ามาใช้ ก็เป็นโอกาสที่เราจะได้ประโยชน์จากสิ่งเหล่านี้